セルビ。
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาในชนบทอันเงียบสงบของรัฐเคนทักกี้สหรัฐอเมริกา สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 จะทำให้เราได้เห็นเกอร์ตี้ หญิงสาวชาวไร่ที่กำลังขี่ม้าออกจากป่าด้วยความร้อนรน จากอาการป่วยเกือบขั้นโคม่าของลูกชายคนเล็ก ที่เธอเองก็จำเป็นต้องดักทางรถยนต์ ขอร้องให้ทหารสองนาย ที่ก็รถติดหล่มจากการหักหลบม้าของเธอ พาไปส่งโรงพยาบาลในเมืองให้ไวที่สุด โดยที่ในตอนแรกนายทหารก็ดูเหมือนจะไม่ยินยอม เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับหญิงชาวไร่เนื้อตัวมอมแมม แต่เกอร์ตี้ที่สู้ไม่ถอย ก็หัวชนฝาช่วยพวกเขาพารถออกมาจากหล่ม พร้อมกับคำขอร้องอ้อนวอนด้วยความรู้สึกจนหนทางทำให้สุดท้ายชายทหารทั้งสอง ก็จำใจต้องยอมให้เกอร์ตี้กับลูกชายที่ไม่ได้สติ ติดรถมาอย่างโรงพยาบาลเล็กๆในเมืองได้ทันเวลาพอดี ซึ่งทหารพลขับที่แอบเห็นใจหญิงยากจน ก็ได้ยื่นยัดเงินส่วนหนึ่งของเขาใส่กระเป๋าเสื้อโค้ทของเธอ ก่อนที่พวกเขาจะร่ำลาจากกันออกไป และหลังจากลูกชายได้พ้นขีดอันตราย เกอร์ตี้จึงได้หยิบเงินในเสื้อโค้ทออกมาดู เผยให้เห็นเงินที่หนุ่มทหารได้ยัดเอาไว้ ซึ่งมันก็มีจำนวนกว่า 40 เหรียญ จากนั้นหญิงสาวจึงไม่รีรอ ที่จะนำเงินอีกจำนวนหนึ่งที่เธอเองก็ซ่อนอยู่ในเสื้อโค้ทตัวเดียวกัน ออกมานับรวมด้วยความตื่นเต้นทำให้ได้รู้ว่าเกอร์ตี้กำลังเก็บเงินเพื่อซื้อที่ดินไว้ทำไร่ทำสวนให้แก่ครอบครัว หลังจากที่ต้องทนเช่าเถ้าแก่ข้างบ้านมานานแสนนาน ซึ่งเงินที่แอบเก็บหอมรอมริบเอาไว้ ก็เกือบจะทำให้ฝันนี้เป็นจริงเข้าให้แล้วด้วยเหมือนกัน ไม่กี่วันลูกชายคนเล็กของเกอร์ตี้ก็สามารถกลับมาอยู่ที่บ้านได้ตามปกติทำให้เห็นว่าชีวิตประจำวันของครอบครัวนี้คือการทำไร่ทำสวน มีเกอร์ตี้อยู่กับสามีและลูกๆอีกกว่า 5 คน ซึ่งพวกเขาก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะกับแคสซี่ ลูกสาวคนที่สี่ที่ก็เป็นเด็กตัวเล็ก ช่างจอและคอยมักจะตามติดอยู่กับแม่เสมอ ส่วนโควิสสามีของเกอร์ตี้ก็เป็นพ่อที่ใจดีกับลูกๆ แต่เขาก็เป็นพวกไม่ค่อยทันคน แถมชอบมองโลกในแง่ดีเกินไป และแม้ว่าโควิสจะพยายามทำฟาร์มเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันขันแข็ง ความสามารถของเขาก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ทางฝั่งของเกอร์ตี้ก็เป็นคุณแม่ลูกดกที่ทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกตลอด 24 ชั่วโมง เธอชอบการแกะสลักตุ๊กตาไม้เป็นชีวิตจิตใจ และทำมันเป็นของเล่นให้กับลูกๆ อย่างที่เธอก็มีพรสวรรค์ด้านนี้อยู่ไม่น้อย แม้จะรักชีวิตในชนบท แต่ครอบครัวของเกอร์ตี้ที่มีสมาชิกอยู่มากมาย ก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ พวกเขาแทบจะไม่มีเงินใช้สำหรับสิ่งจำเป็นในชีวิตเลย แม้กระทั่งอาหารก็มาจากสิ่งที่ปลูกเอง หรือการล่าสัตว์ของลูกชายคนโต ที่ก็ได้มาบ้างไม่ได้บ้าง ซึ่งการใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ดูจะอัตคัดเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นข่าวสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เริ่มแพร่กระจายมายังชนบท การประกาศเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมเริ่มต้นขึ้นทำให้โคลวิสได้รับหมายเรียกเกณฑ์ทหาร และจำเป็นต้องไปรายงานตัวเพื่อคัดเลือกท่ามกลางความวิตกกังวลของเกอร์ตี้ แต่โคลวิสกลับมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะได้ออกไปเห็นโลกภายนอก และหางานที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อครอบครัว ในที่สุดโควิสก็ถูกเกณฑ์ทหาร แต่เขาไม่ได้ถูกส่งไปแนวหน้า เพียงแต่ถูกส่งตัวไปทำงานในโรงงานผลิตอาวุธในเมือง ที่ก็ตั้งอยู่ในดีทรอยต์รัฐมิชิแกน ศูนย์กลางอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสงครามและความจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ทำให้โควิสรู้สึกตื่นเต้นกับมันเป็นอย่างมาก เขาส่งจดหมายเล่าถึงสภาพความเป็นอยู่ในดีทรอยต์และโอกาสก้าวหน้าต่างๆ เพื่อโน้มน้าวให้เกอร์ตี้กับลูกๆย้ายมาอยู่ด้วยกัน ขณะที่หญิงสาวก็ลังเลอย่างหนัก เธอรักบ้านเกิดและผืนดินที่เติบโตมา แต่สุดท้ายด้วยความรักลูก และหวังจะให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เกอร์ตี้จึงได้หอบลูกเดินทางด้วยรถไฟอย่างยาวนาน ข้ามรัฐไปยังเมืองใหญ่เพื่อเปิดประสบการณ์ จากนั้นภาพก็ได้เผยให้เห็นเมืองดีทรอยต์นครแห่งอุตสาหกรรม ที่ก็เต็มไปด้วยเหล่าคนแรงงานมากมาย เกอร์ตี้กับลูกๆมองดูโลกที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง เมืองใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนแออัดเบียดเสียด และตึกราสูงเสียดฟ้า ผิดกับชนบทอันเงียบสงบที่พวกเขาจากมา พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ แคมป์ของแรงงานอันทรุดโทรมตรงข้ามโรงงาน ห้องเช่าถูกตีเป็นกล่องติดกันขาดความเป็นส่วนตัว บวกกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งมันก็สร้างความอึดอัดให้กับเกอร์ตี้เป็นอย่างมาก แต่การตัดสินใจแล้วก็ต้องปรับตัวทำให้เธอมองว่าที่นี่ไม่ใช่ชีวิต แต่มันคือการแค่มีชีวิตอยู่ก็เท่านั้น ระหว่างนั้นเกอร์ตี้ต้องนำลูกๆไปฝากเรียนที่โรงเรียนใหม่ ซึ่งจู่ๆครูสอนศิลปะและงานฝีมือ ก็ได้เข้ามาทักทาย หลังจากที่เขาได้เห็นตะกร้าสานที่หญิงสาวได้หิ้วเข้ามาด้วย และก็ดูเหมือนว่าเขาจะถูกใจงานหัตถกรรมพื้นบ้าน บวกกับลายแกะสลักที่เกอร์ตี้ได้ทำไว้บนหูจับของมันอย่างปราณีตอยู่ไม่น้อยทำให้ครูได้เอ่ยขออนุญาตที่จะยืมตะกร้าของเธอ ไปจัดแสดงเป็นสื่อการเรียนการสอนให้แก่เด็กๆสัก 2-3 วัน แม้จะรู้สึกเขินทำตัวไม่ถูก เพราะไม่เคยมีใครชื่นชมงานฝีมือของเธอมาก่อน เกอร์ตี้ก็ยินดีที่จะให้ครูยืมตะกร้านั้นไปในที่สุด เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าลูกทั้ง 5 คนต้องปรับตัวเข้ากับโรงเรียนใหม่ และเพื่อนร่วมชั้นที่ไม่คุ้นเคย พวกเขาถูกเด็กในเมืองมองว่าเป็นคนแปลกแยก และถูกล้อเลียนว่าเป็นพวกบ้านนอกจนคอยมีปัญหากับแก๊งเด็กเจ้าถิ่นอยู่เป็นประจำ ทุกอย่างเหมือนจะย่ำแย่ลงเมื่อเกอร์ตี้ต้องพึ่งพารายได้ของสามีเพียงลำพัง เพราะถ้าเทียบกับตอนที่อยู่บ้านนอก อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ต้องเสียเงินกับค่าอาหาร มิหนำซ้ำเหล่าสาวๆเพื่อนบ้านก็มักหมกมุ่นอยู่กับการพึ่งพาสามี และเงินเพียงหยิบมือของพวกเขา จนต้องหันเอาดีเรื่องธุรกิจสีเทา อย่างที่เกอร์ตี้ก็แทบจะไม่เข้าใจการใช้ชีวิตในเมือง ซึ่งมันก็ทำให้หญิงสาวต้องพยายามทำอะไรสักอย่างด้วยตัวของเธอเอง ส่งผลให้เพียงไม่นาน เกอร์ตี้ก็ได้นำส่งไม้แกะสลักจากบ้านเกิด ที่เคยตั้งใจจะแกะเป็นรูปพระแม่มารีด้วยความหวังบางอย่าง เธอใคร่ลงมือปราณีตแกะหุ่นไม้ต่ออย่างบรรจง และค่อยๆเติมรายละเอียดอย่างตั้งใจในทุกๆวัน ขณะที่หนุ่มเพื่อนบ้านก็ได้บังเอิญรับรู้เรื่องนี้เข้าทำให้เขาได้ไหว้วานขอให้เกอร์ตี้แกะสลักหุ่นไม้กางเขนพระเยซู เพื่อนำไปเป็นของฝากให้กับแม่ของเขา ซึ่งเกอร์ตี้ก็รับปากยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นักเพราะเธอก็ไม่เคยขายผลงานของตัวเองมาก่อนด้วยเหมือนกัน ช่วงบ่ายของวันหนึ่งเสียงทะเลาะคลึกโครมก็ดังไปทั่วแคมป์คนงาน เผยให้เห็นลูกชายคนโตของเกอร์ตี้กำลังทะเลาะวิวาทกับเด็กเจ้าถิ่นที่ได้เข้ามาหาเรื่องพี่น้องของเขา ก่อนจะถูกพ่อเด็กคนนั้นวิ่งเข้ามาลงมือทำร้ายร่างกาย จนเกอร์ตี้ต้องรีบไปดึงลูกเข้าบ้าน และตำหนิการกระทำของผู้ใหญ่ที่ไม่ควรทำเช่นนั้น แต่ถึงอย่างไรครอบครัวของเธอก็ถูกดูถูกด้วยคำพูดหยาบคายในความเป็นคนบ้านนอกที่ไม่รู้จักวิธีการปรับตัวเข้าสังคมทำให้สุดท้ายด้วยความไม่อยากมีปัญหา หญิงสาวจึงได้ยอมกัดฟันกลับเข้าบ้านไปด้วยความอดกลั้นไปในทันที ความขัดสนบวกกับขบวนม็อบเรื่องปัญหาแรงงานที่มีให้เห็นอยู่ทุกวันยิ่งทำให้ครอบครัวใหญ่ใช้ชีวิตลำบากมากยิ่งขึ้นส่งผลให้เพียงไม่นานลูกชายคนโตของเธอก็แอบหนีขึ้นรถไฟกลับบ้านนอกไปอยู่กับคุณปู่โดยทิ้งจดหมายว่าเขาขอใช้ชีวิตในแบบชนบทต่อให้ไม่ได้เรียนหนังสือก็ขอเป็นเกษตรกรที่อยู่บ้านได้อย่างสบายใจและไม่ต้องคอยเป็นภาระให้กับพ่อแม่เจอกับปัญหาต่างๆไม่จบสิ้นมันเป็นข้อความที่ทำให้คนเป็นแม่รู้สึกเจ็บปวดหัวใจที่ตัวเธอเองไม่สามารถดูแลลูกได้เป็นอย่างดีได้แต่เมื่อไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้เธอจึงปล่อยให้ลูกชายได้ใช้ชีวิตในแบบที่เลือกไปในที่สุดระหว่างนั้นเกอร์ตี้ก็ต้องพยายามประคับประคองชีวิตครอบครัวและหันมาตั้งใจแกะสลักงานที่ถูกว่าจ้างจนสามารถสร้างผลงานสุดปราณีตชวนอึ้งให้กับเพื่อนบ้านที่ก็ยอมจ่ายเป็นราคากว่า10 เหรียญมันเป็นประตูก้าวแรกที่ทำให้สาวบ้านนอกรู้สึกใจฟูแม้จะเป็นเงินไม่มากมายอะไรแต่ก็เป็นรายได้ที่ได้มาจากความพยายามของตัวเองแถมยังพอต่อชีวิตซื้อของกินดีๆให้กับลูกและสามีอย่างที่เกอร์ตี้ก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครซึ่งก็ดูเหมือนว่าโลกจะใจดีกับเธอได้ไม่นานเมื่อถึงช่วงปิดเทอมในบ่ายของวันหนึ่งแคทซี่ลูกสาวช่างจอที่คอยตามติดแม่อยู่เสมอก็ออกไปเล่นกับเหล่ากลุ่มเพื่อนบ้านวัยเดียวกันเหมือนอย่างทุกครั้งแต่ด้วยความไม่ค่อยทันเพื่อนทำให้แคทซี่มักไม่เป็นที่น่าสนใจและถูกเหล่าเพื่อนในแก๊งเมินเหมือนเธอไม่มีตัวตนเด็กสาวที่อ่อนไหวจึงได้มุดรั้วออกไปเดินเล่นด้านนอกจังหวะเดียวกันเกอร์ตี้ที่สังเกตเห็นว่าลูกสาวของตัวเองได้หายออกไปจากกลุ่มเพื่อนจึงเร่งออกไปตามด้วยความร้อนใจเป็นอย่างมากก่อนที่สายตาของเธอจะได้มองผ่านรูของรั้วไม้และได้เห็นแคสซี่กำลังนั่งเล่นอยู่ใต้รถไฟที่ก็กำลังเตรียมจะออกขบวนเข้าพอดีแม่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะโกนเรียกลูกสาวสุดเสียงแต่เสียงรถไฟขบวนอื่นก็ดังกลบทำให้เกอร์ตี้ที่พังรั้วไม้ไม่สำเร็จจึงต้องเร่งตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนั้นพร้อมกับวิ่งอ้อมออกไปตามทางรถไฟแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันการท่ามกลางความตื่นตระหนกของทุกคนที่พยายามเข้ามาช่วยภาพบาดตาทำให้หัวใจของผู้เป็นแม่แตกสลายซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้เกอร์ตี้ผู้ที่เคยเป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิตมาโดยตลอดต้องเสียศูนย์เฝ้าจมอยู่กับความรู้สึกผิดของตัวเองแต่ถึงอย่างไรเธอก็คอยแกะสลักผลงานพระแม่มารีชิ้นใหญ่เพื่อหวังว่าแรงศรัทธาจะเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวตัวเองได้บ้างแต่ด้วยความหมกมุ่นไม่กินไม่นอนและจมอยู่กับความซึมเศร้าก็ทำให้ร่างกายของเกอร์ตี้ทรุดโทรมเป็นอย่างมากทางฝั่งของสามีที่เข้าใจความสูญเสียนี้ไม่แพ้กันก็พยายามเข้ามาดูแลภรรยาด้วยความเป็นห่วงแต่เขาเองก็ดูแลเธอได้แค่ทางกายหาข้าวหายาให้กินได้ก็เท่านั้นจนกระทั่งสาวเพื่อนบ้านที่สนิทกับเกอร์ตี้ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนเพื่อบอกลาจากปัญหาครอบครัวที่ร้าวฉานมาเนิ่นนานของตัวเองโดยเธอคนนั้นก็ได้มาแสดงการตัดสินใจอ้างบอกถึงความเข้มแข็งที่เธอได้เห็นจากเกอร์ตี้และคำแนะนำการใช้ชีวิตทำตามฝันที่เกอร์ตี้ก็มักพูดเรื่องนี้อยู่เป็นประจำจนทำให้สาวเพื่อนบ้านได้ตัดสินใจจะย้ายไปเริ่มต้นใหม่ตามความฝันของตัวเองซึ่งเธอก็ไม่อยากหมกตัวเป็นแม่บ้านคอยประทังชีวิตกับรายได้ของสามีและอยู่ในห้องเช่าแสนแออัดนี้แล้วด้วยเหมือนกัน แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ประโยคเพื่อบอกลาสั้นๆ แต่มันดันทำให้เกอร์ตี้ได้กลับมาฉุกคิดมีสติอีกครั้ง เพราะการจมอยู่กับความเสียใจไม่ได้ช่วยให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เลย หลังจากนั้นไม่นานเกอร์ตี้คุณแม่สุดแกร่งประจำบ้าน ก็ได้ลุกขึ้นจากเตียง และออกมาพบปะครอบครัวที่รอเธออยู่ข้างหลัง ด้วยท่าทางประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเธอคนก่อนได้กลับมาแล้วท่ามกลางความดีใจของทุกคนที่ได้เห็นแม่ๆของพวกเขากลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง แต่ถึงอย่างไรเกอร์ตี้ก็ได้รับข่าวแจ้งบอกจากสามี เกี่ยวกับเรื่องงานและปัญหาด้านการเมือง ที่ก็พาให้เขาอาจจะต้องตกงานในเวลาอีกไม่ช้า ซึ่งมันก็ทำให้เกอร์ตี้ต้องครุ่นคิดวิธีเอาตัวรอดให้ได้ เธอตัดสินใจนำเงินเก็บของตัวเองไปซื้อเศษไม้เหลือใช้จากโรงงาน เพื่อนำมาแกะสลักตุ๊กตาหุ่นเชิด โดยมีลูกชายคนกลางกับลูกสาวคนโต คอยนำสิ่งนี้ไปช่วยขายตามบ้านต่างๆ แต่มันก็ไม่ได้รับความสนใจทำให้ลูกชายคนกลางที่ได้เจอปัญหาในการขาย ได้นำไอเดียมาเสนอบอกกับแม่ ว่าพวกเราต้องเติมสีสันให้หุ่นไม้เปลือยๆนี้ เพื่อดึงดูดความน่าสนใจให้กับผู้คน เกอร์ตี้จึงต้องยอมกัดฟันเพิ่มต้นทุน ใช้สีมาระบายหุ่นไม้กับลูกเพื่อหวังเพิ่มยอดขาย แต่สามีที่ไม่อินด้วยจากการพยายามหาเงินใน week สุดท้าย เพื่อหวังไว้ใช้ต่อยอดทำอย่างอื่นที่บ้านเกิด ก็ได้เข้ามาพูดเชิงบ่นเป็นนัยๆถึงการที่เกอร์ตี้นำเงินของครอบครัว มาใช้จ่ายในงานอดิเรกของเธอมากจนเกินไป หญิงสาวที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้หยิบรายได้จากงานรับจ้างแกะสลักที่ได้มา แสดงให้เห็นว่าเธอพอจะช่วยแบ่งเบาภาระของเขาได้ แต่ถึงอย่างไรการลงทุนครั้งใหม่ของเกอร์ตี้ก็ทำให้สามีมองว่าเป็นความเสี่ยงอยู่ดี เพราะเธอได้ใช้ชื่อของเขาที่เป็นพนักงานโรงงาน ไปเครดิตร้านค้าเพื่อนำของต่างๆมาใช้ก่อน โดยที่ก็ไม่รู้เลยว่าของเล่นตุ๊กตาหุ่นเชิดทาสีของเธอจะขายได้หรือไม่ จากนั้นความกดดันต่างๆ ก็ทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกัน พวกเขาต่างมองกันคนละมุม โดยปัญหาด้านการเงินที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง และไม่เคยสนับสนุนกันแบบจริงจังได้เลยสักครั้ง จนกระทั่งไม่กี่วันต่อมา ครูสอนศิลปะก็ได้แวะมาหาเกอร์ตี้ที่บ้าน พร้อมกับแจ้งข่าวว่าเขาได้นำผลงานการแกะสลักที่ได้เห็นของเล่นต่างๆ จากลูกๆของเกอร์ตี้ที่ได้พกติดตัวไปที่โรงเรียน ไปโชว์ให้กับเพื่อนเจ้าของร้านขายของฝากในเมืองให้ได้ดู ซึ่งพวกเขาก็สนใจผลงานของเกอร์ตี้เป็นอย่างมาก และอยากให้เธอทำมัน 50 ชิ้นในล็อตแรก โดยการซื้อเหมาในราคาสูงถึง 225 เหรียญ ซึ่งทั้งชีวิตของเกอร์ตี้แทบจะไม่เคยแตะเงินเกิน100เหรียญมาก่อน จากนั้นครูก็ได้ยื่นเงินที่เจ้าของร้านฝากมาให้เป็นจำนวน 50 เหรียญเพื่อมัดจำให้เธอเป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ราวกับว่าฟ้าได้เปิดทางเห็นเธอแล้วจริงๆ และเมื่อมีโอกาสต่อยอดกับพรสวรรค์ของตัวเอง เกอร์ตี้ก็ไม่รีรอที่จะพยายามติดต่อโรงงานเพื่อขอซื้อไม้ดีๆ แต่ถึงอย่างไรเจ้าของโรงไม้ก็ไม่สามารถขายให้กับเธอได้ด้วยกฎต่างๆ ระหว่างนั้นจดหมายของลูกชายคนโตก็ได้ส่งมาแจ้งข่าวเล่าบอกว่าในตอนนี้คุณปู่ของพวกเขาได้เสียลงแล้วด้วยโรคชราตามอายุขัย ซึ่งมันก็หมายความว่าไร่นาที่ดินต่างๆ จะถูกส่งต่อเป็นของครอบครัวของพวกเขา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกอร์ตี้รู้สึกคิดหนักเป็นอย่างมาก เพราะเธอต้องได้เงินก้อนใหญ่ให้สำเร็จ เพื่อกลับไปต่อยอดชีวิตครอบครัวที่บ้านนอกให้ดีขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวได้ตัดสินใจนำเงินมัดจำที่ได้มา เทหมดหน้าตักซื้อรถกระบะมือสองด้วยความคิดที่ว่ามันจะต้องได้ใช้ประโยชน์และจำเป็นอย่างแน่นอนท่ามกลางเสียงห้ามปรามของลูกชายคนกลาง ที่ก็ไม่เข้าใจถึงสิ่งที่แม่กำลังจะทำแต่ด้วยความตั้งใจของเกอร์ตี้ก็ไม่มีอะไรรั้งเธอไว้ได้ จากนั้นเธอก็ได้กลับมาที่บ้านพักเฝ้ามองรูปแกะสลักพระแม่มารีบนไม้เชอรี่อย่างดี ที่มันก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ด้วยท่าทางครุ่นคิด หรือนี่อาจจะเป็นประสงค์ที่ท่านประธานมาให้ โดยที่เธอก็ไม่เคยรู้ตัวมาก่อน หญิงสาวลังเลใจอยู่ชั่วครู่ แต่สุดท้ายเธอก็ได้แบกไม้แกะสลักชิ้นใหญ่ไปยังโรงตัดเพื่อแยกชิ้นส่วนของมันออก ไม่นานหลังจากนั้นภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าในตอนนี้ เกอร์ตี้ได้แกะสลักตามงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งมอบให้กับร้านค้า และได้รับเงินค่าจ้างครบเต็มจำนวน ซึ่งหลังจากที่ได้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย หญิงสาวสุดแกร่งก็ได้หอบข้าวของและลูกๆ พร้อมกับสามีที่ในตอนนี้ ได้ยอมรับชื่นชมความมุมานะในความสามารถที่แท้จริงของเธอแล้ว ขึ้นรถกระบะออกเดินทางกลับบ้านนอก ด้วยความหวังใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้ากันอย่างมีความสุข ในตอนนี้เกอร์ตี้ไม่ใช่สาวบ้านนอกที่อ่อนต่อโลกอีกต่อไปแล้ว เธอเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความฝัน และความเชื่อที่ว่าหากเรามีความพยายามทำในสิ่งที่รักได้มากพออย่างไม่ย่อท้อสักวันมันจะนำพาชีวิตของเราไปพบเจอกับโอกาส เหมือนอย่างที่เธอคว้ามันเอาไว้ได้นั่นเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ